โอ้แม่งซ้ำกูเลยเฉพาะโอ้โหดูดิโอ้โห การร่วมมือระดับโลกกับจัสตินบีเบอร์โอ้โห ไอตัวผมเนี่ยไม่ได้คลั่งอะไรจัสตินมากนะครับก็ฟังเพลงเขาแต่คนที่คลั่งจริงๆเนี่ยคือเมียกูฮะเมียกูเนี่ยคลั่งจัสตินมากล่าสุดทักข้อความส่งรูปนี้มาให้กูดูแล้วบอกว่าที่รักที่รักห้ามพลาดคอลเลกชันนี้เป็นอันขาด <laughs> กูอยากจะร้องไห้ว่ะ เอาไว้ก่อนยังไม่มานะยังไม่เข้าเหมือนเดิมอ่ะมันมากูก็เสียเงินกูดูอย่างทรงแล้วไม่เสียไม่ได้ฮะเมียกูบังคับ <laughs> มีน้องๆบอกมาว่ามีของแปลกมาโอ้โห กำลังจะบอกเลยว่ามีน้องทักมาพี่ปิมพี่มีของแปลกใหม่นะแต่ว่าพี่ปิมต้องเข้าไปดูเองใน Free Fire โอ้โห คู่แข่งเมฆสีทองฮะเมฆสีขาว คอยดูนะเดี๋ยวพอมึงเก็บอันนี้ใช่ไหมอันนี้คือกูวางแผนการตลาดให้มึงเลยนะ Free Fire นะพอกูเก็บอันนี้ใช่ไหมกูเสร็จอ่ะกูเสียเงินแล้วเรียบร้อยหมดแล้วเดือนหน้าเดี๋ยวมึงก็เอาเมฆสีดำเข้ามาขายเมฆสีแดงเมฆสีน้ำเงินเมฆสีเขียวเมฆสีทองมึงจะแดกเงินกูยาวๆใช่ไหมกูยอม <laughs> มันน่ารักอ่ะ <laughs> นุ่มเหมือนเอาตัวมาจุ่มมัชเมลโล่หยาบเลย โดนดิครับรออะไรล่ะครับผมโดนดิครับโอ้โหแม่งเอ้ย แต่คงจะไม่เหมาใช่ไหมคงจะไม่เหมาใช่ไหมน้องเมฆสีขาวเอางี้ทำประชามติกันเลยถ้าพี่ได้ไม่เกิน3ครั้งต่อให้มีเมฆสีรุ้งเข้ามาพี่ก็จะเติม พี่ขอได้ไหมไม่เกิน3ครั้งอะ เฮ้ยโอ้โหแม่งอีกแค่นิดเดียว หนึ่งแล้วนะโอกาสเหลือ2แล้วนะ ไม่น่าได้แล้วแรงไม่ถึงอ๋อ เหลืออีกหนึ่งนะ ไปอีกไปอีกไปอีก เชี่ย เหมือนดูหนังเดิมๆซ้ำๆแบบ ซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมาคือ กูอยากต่อยหน้ามึงว่ะเจมส์ <laughs> ลูกเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก อะไรอีกอะ อะไรนี่คืออะไรนี่ชุดอะไรอีกอะโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหอะไรอะ เช็ดแค่ ไม่รอดสินะกู โอ้ย ไม่อย่างเท่เชี่ย นี่แล้วก็นั่งอยู่บนมือเลย โดน เหมือนเดิมอ่ะคุณผู้ชม เหมือนเดิม แม่งดูดิผมแม่งกลายเป็นคนจิตใจหยาบช้าแบบ ความตื่นเต้นความเหล่าใจอ่ะมันไม่มีอยู่ในจิตใจผมมานานแล้วครับคุณผู้ชมครับเก็บแม่งให้หมดวันนี้ไหนๆก็เข้ามาแล้วโอ้โห ชุดก็ม่วงจะง่วงได้ไง ตั้งชื่อชุด โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วไปเร็วๆเลยได้ไอวอลอ่ะ มึงหลอกกูยันวินาทีสุดท้าย กูเหลือเชื่อมึงว่า ว่าหลอกเว้ยแต่มือกูมันหยุดไม่ได้ว่ะจริงๆเชี่ยโมโหตัวเอง กูใส่ชุดสีม่วงเลยละกันโอ้โห แต่งตัวอะไรเนี่ย มีอะไรอีกไหนดูที่ร้านค้ามีอะไรโดนๆอีกนะครับอุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ กระพือปีกไฟแห่งชัยชนะยาดเลยเติมเพชร499เติมที่ไหน The Hunt Shop ใครสนใจเติมเกมนะไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือว่าเกมอื่นๆนะครับเกมอื่นๆก็รับเติมอุ้ย กูต้องเติมว่ะเดี๋ยวกูทัก The Hunt Shop แป๊บนึง น่ารักจังเลยอย่าลืมนะ The Hunt Shop นะครับผมสะอาดรวดเร็วปลอดภัยอร่อยแน่นอนคุณผู้ชมหมดแล้วนี่มันชุดอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันไม่เท่เลยอะชุดมันแบบว้า เฮ้ยเชี่ยกางเกงแม่งเฟี้ยวว่ะเชี่ยกางเกงแม่งเฟี้ยวว่ะคุณผู้ชมเชี่ยเฮ้ยไม่อยากได้ชุดอะอยากได้กางเกงอะเชี่ยเฮ้ยโดนเนี่ย <laughs> อยากได้กางเกงอะเสื้อไม่อยากได้เลยนะเสื้อแบบไม่ต้องมาก็ได้อย่างเงี้ยแต่ขอกางเกง กางเกง โอ้ไม่ใช่มันคืออะไรวะรองเท้านี่ได้กางเกงนี่จะไม่ไปต่อเลยนะบอกให้ โอ้โหได้เสื้อว่ะเสื้ออะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โหไหนดูดิว่าแลกอะไรได้บ้างได้170เอาไป โอเค นะครับผมได้ทั้งชุด กูชอบแค่กางเกงแค่นั้นแหละที่เหลือแม่งหน่อมแนมซื้อมาให้หมดคุณผู้ชม ไม่อยากเหลือไอ้นี่เอาไว้นะครับ ชุดแม่งตลกตลกไงก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม
เข้าร่วมสมรภูมิให้เป็นตำนาน
<laughs> แต่อย่างที่ผมบอกฮะอะไรที่แปลกเนี่ยนะครับผมเราจะเก็บให้ครบคุณผู้ชม โอ้เอาจริงๆนะเวลาผมบ่นหลายๆ part นะเพื่อนๆสังเกตปะมันจะมักมีอะไรมาขายใหม่ๆอยู่เรื่อยนี่ไม่ได้โม้ตัวเองนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปโดดร่มกันพร้อมกับน้องเมฆสีขาว <laughs> <coughs> วันนี้ไม่เน้นไก่ครับเน้นโดดบ่อยเน้นโชว์เมฆสีขาวลงไปล่วงลงไปล่วงล่วงแผลล่วงแผลอะไรเนี่ยมือกูนี่ก็กดไปทั่วหน้าไปเลยวะ มือมันหาเรื่องเด้อมันหาเรื่องไปเรื่อยเด้อไม่เน้นเข้ารอบลึกครับไอปีมันเน้นโดดครับวันนี้โอ้โหไม่ชุดแม่งอย่างเด่นนะคุณผู้ชม เฮ้ยมีคนบอกว่าผมสามารถกดอันนี้ได้เยดโด เฮ้ยเหี้ยแม่งอย่างเท่ออกเปลี่ยนชุดเหี้ย เฮ้ยเท่ไปเปล่า ดูดิ เช็ดคุก โอ้โห เนี่ยผมเบื่อไอ้ชุดม่วงนรกเนี่ยผมก็เปลี่ยนได้ เอาล่ะละกัน มาโอ้โหอย่างเท่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไอ้เชี่ยอย่างเท่ ไม่อย่างเท่ อย่างกับสุดหงอคงฮะ พี่ล่อนเลยเนาะเน้นโดดนะวันนี้เน้นตายแล้วก็โดดมาโชว์เนี่ยดูดิมันอย่างเท่นะผู้ชมเชี่ยอันนี้คือใช่เลยอะฉลาดนะรอบนี้ผมบอกเลยว่า Free Fire ทำงานได้ฉลาดมากนะครับผมหลอกแดกเงินกูได้เนี่ยฉลาดหมดนะ โว้ยใช่เยอะไปเปล่าความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองคุณผู้ชมแต่เขาลงก่อนเราด้วย ผมให้ยังเยอะเลย เนี่ยผมเอาบ้านหน้านี่แหละเอาบ้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเอาอีเนี่ย ซิงนักกับมึงหุยมาได้ปืนคุณผู้ชมมาได้ปืนคุณผู้ชมมาได้ปืนมาดิมาดิ บอกเลยฮะว่าเน้นโดด แก้มือแก้มือแก้มือ take สอง take สองเมื่อกี้ไม่นับนะเมื่อกี้ไม่นับเน้นโดดเน้นโดดเน้นโชว์เมฆสีขาวท่องคำนี้ไว้คุณผู้ชม <laughs> อ้าวเป็นไงบ้างแมปแรกของวัน <laughs> เชื่อไหม ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเห็นว่าคลิปมันสั้นใช่ไหมแบบเฮ้ยพี่ปิมโดดร่มลงไปตายปุ๊บแล้วก็โผล่มาอันนี้เลยมันเกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ปิม2 ชั่วโมงเต็มๆครับที่ผมพยายามเล่นแล้วก็อัดคลิปจนแบตผมหมดไปแล้ว2 รอบกูลงไปตาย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 แม่งอย่างเดียวเลย <laughs> ท้อว่ะคือถ้าเรากดแรงเนี่ยเราก็จะเจอแต่บอทแต่ถ้าเราไปกดโหมดธรรมดาเนี่ยแม่งก็จะเจอระดับแบบแกนอย่างเงี้ยแม่งเจอแต่แรงแบบวันๆมึงไม่ทำอย่างอื่นเลยเล่นแต่เกมเหรอ กูลงไปมึงยิงกูปุกกูตายกูลงไปมึงยิงกูปุกกูตายกูไปหาเพื่อนเล่นดีกว่า หาแฟนค่ะขอขึ้นอายุ15เฮ้ย เขาหากันอย่างนี้เลยเนี่ย หาเมียน้อย อายุ15บวกครับ ฮัลโหลครับขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับไอ้ปิมมันแบบว่าตีซีเอาไว้อะ
อันนี้เสียงเหมือนพี่ปิมเลยอ่ะ
ปิมไหนล่ะครับไม่คุ้นเลย
พี่ปลอมตัวมา
พี่ฟิล์ม ปิมปลอม
ตัวเองน้องยังรู้เลยว่าปิมตัวปลอมเห็นปะพอชื่อมันบอกเนี่ยปิมปลอม
เฮ้ยพี่ วิเป็ด
เอโต้
เกิน
เฮ้ยพี่รับ add ผมหน่อยพี่ add ผมมาหน่อยพี่ชาย add ผมมาหน่อยพี่ชาย
พี่
โทษทีครับพอดีผู้ชายไม่ค่อยอยากคุยครับคุยแต่กับผู้หญิงฮะ เหลี่ยมหนาตา
เนี่ยพี่
อย่างงี้ก็ได้พี่ชาย
ยัง
พี่ชายครับเล่นพี่ชาย
โอ้ยขำ
พี่ชายครับเล่นไหมครับ
เล่นแล้วครับกดเลยครับพี่ชายครับรออยู่ครับ
โอ้ย
นี่
FC พี่ชาย
แล้วหนูเป็น
มันต้องสาน
ครับ
พี่ได้ไหมเนี่ย
สัมพันธ์อย่างนี้แหละเกม Free Fire มันถึงจะสนุก
เฮ้ยพี่
ผมว่านะ
พี่ตัวจริงปะเนี่ย
ที่ผมเบื่อ Free Fire หลังๆอะเพราะว่าผมเหงาว่ะคือสมัยก่อนผมเล่นกับน้องเยลินตลอดนึกออกปะพอแบบไม่ได้เล่นกับน้องเยลินอ่ะหัวใจผมแม่งก็ว่างเปล่าอ่ะผมรู้สึกแบบหันซ้ายก็ไม่เจอหันขวาก็ไม่เจอใครอะไรอย่างเงี้ยผมต้องมาหาเพื่อนในเกม Free Fire แบบคุณผู้ชม
ผมแบกพี่เองครับพี่ปิมตานี้ผมแบกพี่เอง
เอ้ยเฟียวมากน้องชายเยี่ยมมากเลยครับน้องชายเยี่ยมมากเลยครับอย่า พูดให้เด็กมันแบบว่าฮึกเหิมมีใจอ่ะ
ผมดูพี่ทุกคลิปเลยครับพี่ชาย
อ่ะคลิปล่าสุดที่ลงคือคลิปอะไร
ขอเคลียร์เปรียบสักหนึ่งได้ไหม
มึงดูกูทุกคลิปเนี่ยคลิปอะไร
ชิบเฉียวครับชิบเฉียว
ไม่โคตรมั่วเลยกูลองพักสมองเถอะมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอผู้ชายคนนี้นะด้านขวามือมันบอกมันจะแบกแล้วนะคุณผู้ชมรอดูนะถ้ามันไม่แบกนะคือด่ามันได้เลยนะเฮ้ยไอหนุ่มผู้ชายอ่ะเอ็งบอกว่าเอ็งจะแบกอ่ะมึงทำไม่ได้นะเว้ยไม่งั้นมึงอายคนดูนะเว้ย
เฮ้ยพี่ชายดู
ตายตาย
มึงทำไม่ได้มึงอายคนดูเลยเด้อบอกไว้ก่อนเด้อเอาให้ได้นะหนุ่มมึงอายแล้วกูบอกไว้ก่อนนะกูไม่ได้กดดันมึงนะ
เอ้ย
พี่ออกขวาพี่ออกขวาพี่ออกขวาน้อง
ฟิล์มอย่ากดดัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันหลังมันหลังมันเข้าหลังแล้ว
อ๋อ
นั่นไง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  นั่นไงมึง
First blood.
นั่นไงตายหมดไอ้หนุ่มระวังหนุ่มระวัง โอ้โหแม่งเข้าหัวพี่น้อง
ทำไมมันมีแต่แดงวะ เป็นคนนะ เฮ้ย
เฮ้ยหนุ่มนั่นไงไงปากซิ่งนักอะ
กู พูดจริงๆนะ
เฮ้ยซ้ำศพด้วยดูดิ
ดูแรงเรากับแรงอื่น
เอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนี่เดี๋ยวพี่ให้กำลังใจไง
ให้กำลังใจ
ไหวไหวไหวแล้วไหวชิวเด็กๆ
เหรอใช่เหรอ
พี่หนูตื่นเต้นจริงนะเนี่ยหนู
เอาใจเย็นลูกใจเย็นลูก
พี่ฟิล์มแบกได้
เล่นก่อนเอาให้ชนะก่อนไม่งั้นเขินนะ
เนี่ยพูดไว้นะหนูพูดไว้นะ
นี่พี่ก็เน้น โอ้ยมาแล้วโอ้โหคนเยอะเลยเยอะโอ้เยอะจัดเยอะจัดเลยโอ้โหแม่งเข้าหัวอีกแล้ว
First blood.
โอ้แม่งซ้ำกูเลยเฉพาะโอ้โหดูดิ
โอ้ย
แม่งเอาคนเดียวเลย เออสวยมากน้องสาวสวยมากน้องทำดีเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย
Double kill.
น้องชายเอาหน่อยน้องชายน้องชายอย่าให้เสียชื่อปั๊มเลือดไปก่อนได้อยู่ 2-1 ไหวชิวน้องอุ้ย 1-1 ไหวหรือเปล่าระวังระวัง
โอ้ย
1-1 หนู
Double kill.
หนูอย่ากดดันหนู 1-1 อย่ากดดัน
เตยกูตื่นเต้นกูเล่นไม่เป็นเลยเตย
Triple kill. Triple kill.
ผมไม่น่าบอกว่าผมจะแบกพี่เลย
เห็นไหมล่ะมึงอายเขาเลยเนี่ยคนดูทั้งประเทศเนี่ยเขามองมึงอะเป็นไอเด็กขี้โม่ ไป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 เราเอาอยู่เด็กๆสู้เขาสู้สู้ Wakanda forever
พี่ปิมคลิปนี้ลง YouTube ด้วยเหรอพี่ปิม
<laughs> เดี๋ยวรอดูเลยน้อง
ระวังน้องไม่รอติดตาม
<laughs> ไหวไหวไหวแล้วไหวอุ้ยอุ้ยมาโอ้ยแม่งขอจ้าอะไร
Double kill.
แพ้ มากันเยอะขนาดนี้ไม่แพ้แล้ว
4-0 นะ ให้หนูเอาหน่อยเว้ยตีไข่แตกสักใบหนึ่งลูกเอ้ยตีไข่แตกหน่อยเว้ยอย่าให้พี่เขินมากเลยคนดูก็เยอะเด้อเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกอย่าให้มันถึงขั้นกับต้องอายแบบอายจนทำอะไรไม่ถูกเลยลูกเอ้ย แล้วพี่บุกเองแค่นั้นแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงหัวพี่มันยิงหัวพี่แต่มันยิงพี่ไม่โดนหรอกพี่ใส่
โอ้พี่คนมันเยอะ
หัวนี้
ตะกรุดพี่ใส่ตะกรุดมันยิงพี่ไม่โดนพี่ใส่ตะกรุด sniper sniper อยู่บนบ้านระวัง
แต่กดเอา
mayday mayday เฮ้ยไอ้พวกนี้มันเล่นแบบโถมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลย
โอ๊ย
อุ้ยพี่มันแอคเนี่ย
ปล่อยมัน act เถอะลูก พูดได้คำเดียวว่าสภาพฮะ
ชอบพี่ปิมไง เนี่ย
ไม่อยากอยู่แล้ว พี่อยากคลานไปไกลๆ
First blood.
พี่อยากเอาหัวจุ่มน้ำ
เครียดสิพี่ปิมเราแพ้
Double kill.
เออพี่อยากไปซีเรียสเลยพี่
มึงพูดมาได้ว่าอย่าซีเรียสแต่ทั้งที่มึงเป็นคนบอกกูว่ามึงจะแบกไว้บนหลังไอ้เด็ก
ไม่เคยซีเรียสเลย
เฮ้ยกูอยากรู้ว่ามันแรงอะไรวะขอดูมาหน่อยดิมันแรงอะไร
แกน400ดาว
มึงบ้าปะเนี่ยมาเจออะไร
อุ้ยพี่ขนาดพี่แรงบอลทำไมเจอตั้งแรงแกน400ดาว
ปวดหัวว่ะเฮียปวดหัวว่ะ มองในแง่ดีเอาไว้อย่างน้อยน้องๆเนี่ยก็ได้เห็นเมฆสีขาวเมื่อต้นคลิปไง <laughs> กูท้อใจว่ะ อันนี้คืออะไรดูดิ อ๋อโอเค 90 โชว์เด็กๆไปปิม โอ้โห72ได้อยู่ เหมือนเดิมหลอกเงินกู รู้ว่ากูโง่ก็เลยหลอกกูใช่ไหมคิดถูก <laughs> ซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ยเฮ้ยผมอยากซื้อไอ้พวกนี้แจกเด็กๆว่ะพวกเนี้ยมันส่งให้กันได้มันส่งไม่ได้คุณผู้ชม เนี่ยพี่อยากซื้อแจกพวกเราว่ะ เนี่ยไอ้พวกกล่องอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยปืนก็ยังอัพกันไม่สุดใช่ไหมโอ้อยากซื้อแจกน้องๆว่าเราต้องใช้เพชรให้ถึง300ถึงจะซื้อได้ครับคุณผู้ชมครับซื้ออะไรอีกนิดหน่อยชุดนี้เหรออ่ะเก็บก็ได้เก็บขำๆนะครับโหใช้เพชรเป็นน้ำเลยคุณผู้ชม โอเค ซื้อเลยเรียบร้อยเอ้า มันขึ้นว่าผมมีแล้วไม่ใช่เหรอ ยัง ไม่มี <laughs> ยังไม่มีหรอกโอ้ยเชี่ยชุดนี้ก็เฟี้ยวเชี่ย เป็นแนวแบบว่าเด็กนักเรียนโดนซอมบี้ทำร้ายแบบเนี้ย1 vs 200อะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ผมต้องซื้อทั้งหมด200เพชรเนี่ยซื้อไม่ได้หรอซื้อแจกเด็กๆไม่ได้หรอ เนี่ยไม่รู้ซื้อมาทำอะไรผมอยากเอามาแจกเด็กๆจังเลยว่ะ กดซื้อไปแล้วกันขำๆคุณผู้ชม คลิปนี้ก็นะครับดูไม่คือพวกแรงสูงๆเวลาเจอผมเนี่ยนะครับผมก็ไม่ต้องจัดหนักมากนะมึงแบบกูรู้แหละว่ามึงอยากแอคไอ้ <laughs> กูท้อไงมึงเข้าใจคนมันท้อป่ะ <laughs> เรารู้ตัวเองว่ากากอะแต่เหมือนเราโดนตอกหน้าว่าปึ้งมึงอะโคตรกากเลย <laughs> มันยิ่งเจ็บเข้าไปอีก <laughs> โอเคครับก็สนุกหอมปากหอมคอนะ Free Fire เฮ้ยแต่การที่เราได้เล่นกับคนอื่นๆอะไรเงี้ยแม่งสนุกกว่าเล่นคนเดียวเยอะเลยว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว part หน้านะครับผมเดี๋ยวกลับไปเล่นกับคนนั้นกลับไปเล่นกับคนนี้ชวนคนนั้นคนนี้เข้าตีอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูผมมีเพื่อนไหมทุกวันนี้เพื่อนกูแม่งลบเพื่อนกูออกหมดแล้วมั้งคิดถึงน้องเยลินจังเลยว่ะหนูเป็นไงมั่งวะเยลินลูกมีเยลินเป็นเพื่อนไหมเนี่ยเยลินแม่งลบเพื่อนกูไปแล้วแน่ <laughs> เจอกันครับ